ในช่วง 1-22 สิงหาคมนะคะก่อเกิดดาวคู่ศัตรูนะคะสำหรับชาวมิถุนจะสัมพันธ์กับเรื่องใดนะคะที่รับทราบไว้เพื่อไม่ประมาทไปอัปเดตกันได้ ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดช่วง 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องการพยากรณ์ฝากกดติดตามนะคะ เป็นเรื่องราวของดาวอังคารนะคะที่โคจรเข้าสู่ภพเรือนพันธุของชาวมิถุนด้วยกำลังที่เรียกว่ามหาจักรนะคะ ส่งผลในข้อที่1นะคะดาวอังคารจะอยู่ตรงกันข้ามกับดาวเสาร์นะซึ่งถือว่าคู่นี้นะคะเป็นคู่ศัตรูในทางโหราศาสตร์ไทย ไปสัมพันธ์กับภพเรือนภารกิจหน้าที่การงานของชาวมิถุนนะคะดังนั้นในช่วงนี้ถือว่าภารกิจของชาวมิถุนในเชิงการงานนะคะก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ บางท่านเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานนะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะสำหรับดาวเสาร์นะในช่วงดังกล่าวก็อาจจะเป็นช่วงจบวาระนะคะการเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งใหม่หรือเรื่องราวบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ก็จะมีการจบลงในช่วงนี้ได้ดาวอังคารเป็นมหาจักรนะคะอยู่ในภพเรือนเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องสินทรัพย์และเรื่องครอบครัวนะคะดังนั้นช่วงนี้ชาวมิถุนก็จะภาระเยอะหน่อยนะบางทีจะเป็นเรื่องการดูแลครอบครัวเป็นเสาหลักต่างๆนะคะเรื่องของภารกิจการเกี่ยวข้องที่อยู่อาศัยนะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซม ตกแต่งต่อเติมนะคะหรือเรื่องการซ่อมรถซ่อมบ้านต่างๆได้นะเนื่องจากดาวเสาร์ก็เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะบางทีก็จะเป็นเรื่องแตกหักเสียหายนะคะ ใครที่ใช้บ้านใช้รถทำมากินช่วงนี้ก็อาจมีจังหวะหยุดเพื่อซ่อมแซมนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาหากินต่อนะเรียกว่าในช่วงนี้ ความเป็นมหาจักรของดาวอังคารนะคะก็จะทำให้ภารกิจนะอันเกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องสินทรัพย์เรื่องคนในบ้านการดูแลต่างๆก็เยอะมากขึ้นนะคะสำหรับความเป็นมหาจักรของดาวอังคารนะคะบ่งบอกถึงเรื่องลาภผลนะคะช่วงนี้ลาภผลกว่าจะได้ก็ต้องทำมากขึ้นนะบางทีเป็นการลงมือลงแรงนะคะหยิบจับงานอะไรช่วงนี้ก็สลับซับซ้อนเรียกว่าเหนื่อยขึ้นนะเนื่องจากความเป็นมหาจักรก็คือโลดโผนไม่ธรรมดาต้องลงไปหยิบจับแก้ไขปัญหาเองถึงจะผ่านพ้นนะคะนอกจากนี้ดาวอังคารยังเป็นเจ้าเรือนอรินะช่วงนี้จึงถือว่า ความเหน็ดเหนื่อยความซับซ้อนทางการงานการมีคู่แข่งขันแดงเดือดรอบตัวนะคะก็เรียกว่ายกระดับตามกำลังของดวงดาวในช่วงหนึ่งนะคะ ดาวคู่ศัตรูก่อเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องงานภารกิจหน้าที่นะคะดังนั้นก็จะเป็นจังหวะมีอุปสรรคปะปนนะคะบางอย่างเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมรอบตัวที่ควบคุมไม่ได้นะบางทีเป็นเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของโลกนะคะที่เกิดความเปลี่ยนแปลงทำให้ชาวมิถุนต้องปรับตัวหรือก่อเกิดการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจเกี่ยวข้องกับเรื่องงานการภารกิจต่างๆในช่วงนี้ด้วยดวงดาวมากระตุ้นนะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะดาวอาทิตย์นะคะก็เป็นมหาจักรในภพเรือนการเงินด้วยณจุดนี้นะคะจะมีดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวโคจรมาอยู่ร่วมด้วยในหลังวันที่3นะคะถือว่าเป็นคู่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารติดต่อโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะโดยหลังวันที่3ไปนะถือว่าดาวตัวตนของชาวมิถุนจะเข้าสู่ภพเรือนเรื่องเงินภารกิจหน้าที่เรียกว่าการติดต่อเชิง การงานนะคะก็จะมีเข้ามาได้ นอกจากนี้ดาวอาทิตย์เป็นมหาจักรนะคะก็ส่งผลกับเรื่องความโลดโผนในเชิงการติดต่อนะเช่นช่วงนี้นะคะติดต่อเยอะติดต่อมากนะหรือมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องเชิงเอกสารตัวเลขงบประมาณทางการเงินที่มากที่เยอะนะคะ เป็นจังหวะเรื่องของการเกี่ยวข้องเชิงสังคมนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเข้าร่วมงานนะคะ ได้คัดเลือกให้เป็นประธานต่างๆหรือได้รับภาระเป็นผู้นำนะในเชิงกิจกรรมการงานหรือแม้แต่เชิงครอบครัว เป็นความโดดเด่นเชิงสังคมนะคะเช่นช่วงสอบช่วงแข่งขันหรือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีเกียรติมีหน้ามีตานะในสังคมการงานที่อยู่ได้นอกจากนี้ยังหมายถึงเรื่องของการทำงานนะคะมักเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งหรืองานประเภทประกาศเกียรติคุณงานน่าเชื่อถืองานเป็นทางการนะช่วงนี้ก็ถือว่างานการประเภทนี้มีมาได้นะคะเป็นความโดดเด่นเรื่องเพื่อนเรื่องสังคมนะดังนั้นเข้าสังคมเยอะนะคะได้เข้าร่วมอบรมสัมมนาเข้าไปสู่คนหมู่มากหรือแม้แต่การงานในช่วงหลังวันที่3นะคะก็มักสัมพันธ์กับเรื่องกลุ่มเรื่องทีมนะคะหรือเกี่ยวข้องกับพี่ๆน้องๆเยอะขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะความเป็นมหาจักรของดาวอาทิตย์ช่วงนี้ในเรือนการเงินนะคะทำมากได้มากนะคะทำน้อยได้น้อยเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้มานะคะอย่างไรก็ตามหากเป็นความพยายามความทุ่มเทนะคะสิ่งที่ได้รับตอบกลับมาบางทีก็ได้เยอะนะหรือได้แบบก้าวกระโดดได้คุ้มค่ากับเรื่องของการทุ่มเทสำหรับชาวมิถุนนะคะในระยะนี้ถือว่าเรื่องเชิงสังคมมาอยู่ในเรื่องเงินนะคะดังนั้นอาจจะหมายถึงการก่อเกิด connection แวดวงใหม่ๆนะซึ่งเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเชิงการงานนะคะได้เข้าสู่แวดวงที่เปลี่ยนไปนะคะหรือว่าเกิดการก้าวหน้าเชิงคนรู้จักชักนำชักพาไปสู่เรื่องงานเรื่องเงินนะคะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์โดดเด่นนะดังนั้นเรื่องของเครดิตวงเงินนะคะการก่อหนี้ยืมสินช่วงนี้ก็ถือว่ามีลักษณะลดผลได้นะก็คือได้เงินกู้หรือได้เงินมีเงื่อนไขนะคะมีเงินแปลกๆจากผู้สนับสนุนหรือว่าคนเกื้อหนุนเชิงการเงินเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ตามนะคะก็ระวังเรื่องรายจ่ายนะที่มาจากทางสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นงานสาธารณประโยชน์นะคะ รายจ่ายเยอะนะคะโดยเฉพาะเรื่องแรงงานเรื่องคนนะคะหรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ถือว่าได้เงินมาก็มักจะมีการแบ่งสรรปันส่วนค่อนข้างมากนะคะนอกจากนี้ก็หมายถึงเรื่องของการช่วยเหลืองานต่างตอบแทนงานใส่ซองต่างๆที่ก็อาจจะมีได้นะคะ สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวหลายดวงโคจรทับลัคนาชาวมิถุนนะคะโดยดาวศุกร์และดาวพฤหัสช่วงนี้ก็ทับตัวตนด้วยนะคะเรียกว่าเป็นคู่ส่งเสริมกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะคะถือว่าช่วงนี้จะมีคนเรียกใช้เรียกหานะคะมีคนชอบมาพึ่งพาอาศัยเนื่องจากดาวศุกร์ก็จะเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะทำให้ความรั่วไหลเกิดขึ้นจากความใจดีใจอ่อนของชาวมิถุนนะคะบางทีเป็นเรื่องลูกหลานบริวารรอบตัวนะคะมีเรื่องราวการเลี้ยงดูอุปการะเยอะนะบางทีเป็นเรื่องคนก็ได้หรือบางท่านนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสัตว์เลี้ยงความผูกพันทางใจที่ชาวมิถุนแบกรับหลายด้านนะคะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์นะคะส่งผลดีกับเรื่องเสน่ห์นิยมนะดึงดูดคนต่างวัยนะคะ มีความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆช่วงนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นรู้จักคนแวดวงใหม่นะคะก่อเกิดกัลยาณมิตรหรือช่วงนี้เรื่องของความรักครั้งใหม่ก็เกิดขึ้นได้กับชาวมิถุนนะคะสำหรับดาวพระเกตุช่วงนี้ก็ทับลัคนาไปกระตุ้นเรื่องราวเชิงความรู้สึกจิตสัมผัสนะคะสิ่งที่เป็นเชิงโชคดีจากความฝันเรื่องไอเดียความคิดจินตนาการรวมทั้งกระตุ้นเรื่องราวรีบๆด่วนๆร้อนๆมาให้นะคะโดยลาภผลช่วงนี้เวลามีมาก็จะไม่ค่อยมีเวลาเตรียมตัวนะเรียกว่าวิ่งเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันนะคะในขณะเดียวกันมักกระตุ้นเรื่องราวงานประเภทด่วนๆรีบๆเตรียมตัวน้อยหรือไม่คาดคิดว่าจะได้เป็นช่วงที่เรื่องลางสังหรณ์จิตสัมผัสโดดเด่นนะคะชาวมิถุนอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกนึกคิดที่อาจรู้เรื่องหน้านะคะหรือบางอย่างที่จะเกิดขึ้นบางทีจะมีลางบอกเหตุมาก่อนนะส่งผลให้เรื่องการคาดคะเนประมาณต่างๆของชาวมิถุนก็จะแม่นยำมากเป็นพิเศษนะคะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะเรื่องราวของดวงดาวคู่ศัตรูนะคะก็จะบรรเทาลงเนื่องจากดาวเสาร์จะโคจรหลบออกจากดาวอังคารนะคะถือว่าอุปสรรคเชิงการงานของชาวมิถุนก็จะดีขึ้นนะคะเรื่องอะไรที่เป็นเชิงควบคุมไม่ได้รอบตัวนะก็จะเข้าสู่สภาวะคลี่คลายมีทางไปต่อได้กับประกอบกับดาวประจำตัวและดาวศุกร์นะคะจะเป็นราชาโชคในช่วงครึ่งเดือนหลังดังนั้นชาวมิถุนนะคะที่รอคอยเรื่องเงินเรื่องโชคลาภโชคดีนะคะหรือสิ่งที่ เป็นความหวังเชิงเงินเงินทองทองนะคะก็จะดีขึ้นในช่วงกลางเดือนไปแล้วเช่นเดียวกันนะคะสำหรับณช่วงเวลานี้นะคะมีดาวมหาจักรถึง2ดวงนะคะซึ่งทั้ง12ราศีก็จะพบเจอกับเรื่องราวเหนื่อยขึ้นยากขึ้นนะเนื่องด้วยกำลังของดวงดาวเป็นความโลดโผนนะคะทำอะไรต้องเหนื่อยขึ้นเยอะขึ้นนะถึงจะสามารถผ่านพ้นเอาชนะอุปสรรคได้นะคะสำหรับชาวมิถุนในช่วงที่ก่อเกิดดาวคู่ศัตรูนะคะขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยความระมัดระวังนะคะเรื่องราวฟืนไฟในบ้านหรือการเดินเหินการทำงานต่างๆนะคะใช้สตินะเรียกว่าระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเชิงสุขภาพได้บ่อยบางทีเป็นเรื่องคนรอบตัวนะคะเรื่องของการผ่าตัดเจาะเลือดตรวจสุขภาพหรือแม้แต่ทำฟันบางทีเป็นเรื่องของคนใกล้ตัวก็ได้เช่นกันนะคะเป็นดาวคู่ศัตรูนะคะที่โคจรมาพบกันส่งผลทั้ง12ราศีนะช่วงนี้ก็จะขลุกขลักบ้างอะไรบ้างนะคะและเดี๋ยวก็จะคลี่คลายไปในช่วงท้ายๆเดือนนะคะพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ